อ่ะสวัสดีครับคุณลุงไอทีนะครับวันนี้เอาที่ชาร์จมาให้ดูกันนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนไม่ใช่ของศูนย์ไทยนะครับแต่ว่าศูนย์ไทยเขาก็มีขายนะครับตัวนี้คือ Cuktech CP หก นะครับหรือจะเรียกว่า Cuktech ก็ได้นะครับตัวนี้รหัสก็คือ AD หกห้าสาม ดับเบิลยู นะครับ W นี่น่าจะมาจากไว้นี่แหละนะครับเพราะตัวนี้คือสีขาวนะครับตัวกล่องเขาเป็นแบบนี้นะครับถ้าดูที่จอเล็กก็คือเนี่ยตัวนี้นั่นแหละนะครับข้างบนจะมีเขียน Cuktech ไว้นะครับแล้วก็นี่นะครับจะมีสาย built-in มาอยู่ด้านบนอย่างนี้นะครับสายยาวราวๆหกสิบเซนอะหกสิบ หกสิบห้าเซนราวๆเนี่ยนะครับมีสาย ยู เอส บี Type C out นะครับอีกหนึ่งช่องและ ยู เอส บี A out อีกหนึ่งช่องนะครับขาเป็นขาพับนะครับขาเรียกได้ว่าเป็นแบบเจนใหม่นะครับผมว่าอันนี้อย่างเงี้ยพังยากหน่อยสวยนะครับแล้วก็หกสิบห้าวัตต์นะครับทั้งตัวสาย C ตัวนี้นะครับที่ built in มานะครับแล้วก็ตัว ยู เอส บี out ซี สอง ตรงนี้ด้วยนะครับก็ได้หกสิบห้าวัตต์เหมือนกันนะครับตัวสายนะครับมีระบบดึงเก็บเหมือนเหมือนยี่ห้ออื่นนั่นแหละนะครับมันไม่ใช่ของใหม่อะไรนะครับ <laughs> เพราะผมเห็นหลายยี่ห้อทำมาแล้วอ่ะเดี๋ยวลอง test ชาร์จให้ดูนะครับบนโต๊ะเราตอนนี้มีอยู่สามยี่ห้อหลักๆนะครับก็ดูที่จอเล็กนะเอา vivo ก่อนไหม iQOO Neo สิบ นะครับเสียบไปนะครับ iQOO เนี่ยมันจะต้องรอนิดนึงเนาะครับแป๊บหนึ่งเขาก็จะขึ้นสักพักหนึ่งนะครับเขาจะขึ้นเป็น flash charge เนี่ยขึ้นแหละนะครับก็หกสิบวัตต์นั่นแหละนะครับเพราะว่าจริงๆผมเอาสายชาร์จมาชาร์จวัดดูใช่ไหมดีกว่านะครับอย่างที่บอกว่า C out สองเนี่ยนะครับมันได้เท่ากับ ยู เอส บี ช่องที่เออสายที่แถมให้มานะครับก็รอสักพักหนึ่งเดี๋ยวไฟเขาจะขึ้นนะครับอ๋อให้กล้องตัวใหญ่ดูเลยดีกว่าว่าได้กี่วัตต์นะครับขึ้นไปยี่สิบ สามสิบ สี่สิบแปดไหมผมดูก่อนสี่สิบสองละนะครับอ่ะมันได้ราวๆนี้แหละนะครับสี่สิบสอง สี่สิบหกละสิบเจ็ดโวลต์ สองจุดเจ็ด แอมป์นะครับก็มันจะเต็มยี่สิบโวลต์สามแอมป์เนาะก็ราวๆนี้นะครับอันนี้ iQOO Neo สิบ นะครับอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมาลอง Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra บ้างนะครับด้วยความที่มันเป็นโมเดล G เนาะมันจะวิ่งแบบเมื่อกี้แหละนะครับสิบสามโวลต์นะครับสิบสามโวลต์แล้วก็น่าจะราวๆ สองจุดเจ็ด สองจุดแปด แอมป์เหมือนกันนะครับไม่ชัดเลยเนาะสามสิบเอ็ดวัตต์นะครับตอนนี้สิบสามโวลต์ สองจุดห้า แอมป์อ่ะขึ้นไหมจะขึ้นไหม เนี่ยมันจะได้ราวๆนี้ครับ เอ เอส เอฟ ซี สองจุดศูนย์ นะครับ มันไม่ชัดหรอกนะครับ ชัดไหม คือกล้องมันไม่ได้มาโครขนาดนั้นไง อ่ะ น่าจะเห็นชัดครับ นี่ สามสิบเอ็ด โวลต์ เอ้ย สามสิบเอ็ด วัตต์ สามสิบเอ็ดจุดเก้า วัตต์นะครับ สิบสาม โวลต์ คือ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าฝั่งจีนเขาจะไม่ได้รองรับ พี พี เอส แบบ สี่ แอมป์ ห้า แอมป์ แบบนั้นนะครับ มันรองรับแค่ สาม แอมป์ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะวิ่ง สิบ กว่าโวลต์นะครับ สิบสาม โวลต์ ไม่ได้วิ่ง เก้า โวลต์นะครับ อ่ะ ต่อไป ตัวนี้บอกไว้ก่อน แบตเต็ม เราเอามา เดี๋ยวมี เดี๋ยวมีเอามาพูดถึงเหมือนกัน อ่ะ เราลองแบบของแพงไฮโซกันบ้างนะครับ ตัวนี้ <laughs> Honor Magic วี ห้า นะครับ เดี๋ยวชาร์จให้ดู ปึ๊บ แบตมันเต็มอ่ะ อ่ะ นี่แล้วกัน คือแบตมันเต็ม เพราะฉะนั้น มันจะเห็นแค่ว่า เออ แม็กกี่วัตต์กี่วัตต์ อ้าว ไม่ขึ้นฮะ เดี๋ยว มันต้องเอา มันต้องปิดจออย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็เสียบเข้าไปครับ นี่ ครั้งหนึ่งเขาจะขึ้นว่า นี่ แม็ก หกสิบ วัตต์นะครับ ก็ปกตินะครับ กับที่ชาร์จ หกสิบห้า วัตต์นะครับ มันจะมีใน หกสิบ เนี่ยแหละครับ ยี่สิบ โวลต์ สาม แอมป์ ครับ ปกตินะครับ ก็ราวๆนี้นะครับ มันจะวิ่งด้วยโปรโตคอลที่ไม่เกิน สาม แอมป์ เพราะฉะนั้น เอ่อ อย่าง Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra เขาจะวิ่ง สิบสาม โวลต์ สาม แอมป์ อะไรพวกนั้นนะครับ สิบ มันจริงๆมันคือ สิบห้า เอ่อ สิบ เท่าไหร่ได้ สี่สิบห้า วะ สิบ สิบห้า โวลต์ สาม แอมป์ เออ ใช่นะครับ แม็ก มันจะเป็น สิบสาม สิบห้า โวลต์ สาม แอมป์ นะครับ มันจะได้ที่ สี่สิบห้า วัตต์ แต่ว่ามันจะวิ่งราวๆ สิบสาม ปลายๆนะครับ แล้วก็ สอง แอมป์ ปลายๆ เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็โอเค เอาเป็นว่า Honor ได้นะครับ iQOO Vivo ได้นะครับ Samsung ได้ แล้วก็นี่ เดี๋ยวลองตัวนี้ไหม ชึบชึบ มันก็ต้องได้ หกสิบห้า วัตต์นะครับ ลืมเปิด ลืมชาร์จไว้ ผมทิ้งไว้จนแบตหมด <laughs> แป๊บหนึ่ง ตรงนี้มันไม่ได้มีแค่ มันไม่ได้มีแค่โปโก้หรอก มันมี สิบสี่ อันต้าด้วย ผมไปวางไว้ไหนวะ
Two hours later.
หนึ่ง สอง สาม เสียบไปนะครับ โอ้โห ลายลาเวนเดอร์เลยนี่ หกสิบห้า วัตต์ max นะครับ ปกตินี่ ให้ดูที่จอเล็กด้วยนะครับ หกสิบห้า วัตต์ max นะ สบายๆครับสำหรับตัวนี้ ก็ราคาศูนย์ไทยลองดูกันแล้วกันนะครับ มีประกันด้วยก็ มีรุ่นขาชาร์จ Type O ที่ผ่านมอกด้วยนะครับ ก็ไปลองกันดูนะครับ ผมแนะนำแล้วกันตัวนี้กับ สาวๆ เพราะว่าจริงๆ อย่างที่เรา ก็พูดกันตลอดนะครับ ว่าผม ถ้าพูดตรงๆผมก็ยังแนะนำ เอ ดี หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม อยู่ดีนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะได้เรื่องพกพาแล้วก็สาวๆน่าจะชอบนะครับ มันสวย นะครับ มันสวยจริง มันสวยไปตัวเนี้ยนะครับ หรือ เอ่อ ถ้าใครมี เอ่อ สตุ้งสตังค์นะครับ เป็นกิ๊กหน่อยก็ ไปซื้อตัวนี้นะครับ สิบ Ultra นะครับ อีกราคาหนึ่งไปเลยนะครับ แต่ว่า อ่า ในนวัตกรรม นวัตกรรมนะครับ มัน เอ่อ อะไรนะ ผ่าน มันควบคุมผ่านแอปได้ด้วยนะครับ ตัว สิบ Ultra เนี่ยนะครับ มันก็จะอีก เลเวลหนึ่ง <laughs> เอาเป็นว่า โอเค ตัวนี้ก็เป็นตัวที่แนะนำนะครับ ลองมาหาซื้อกันใช้กันดูนะครับ สาวๆน่าจะชอบ อย่างที่บอกมันสวยขาวนะครับ สีขาวสาย สาย สายสีฟ้าเนี่ย อื้อหือ เด็ดเลยนะครับ อ่ะ วันนี้น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็นานๆจะทำคลิปแนวนอนนะ ก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ตัวนี้ Cuktech CP6 นะครับ หรือจะเรียกว่า Cuktech เอ ดี หนึ่ง เอ่อ เอ ดี หกห้าสาม ดับเบิลยู ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ สงสัยอะไรมาถามมาได้ในคอมเมนต์นะครับ อันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ